คำสอนของพระศาสดาเราตรงนี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นอากาลิโกตรวจได้ด้วยตนเองเป็นปัจจตังและเป็นพยานในตนเองได้คือสิกขีภูโตปฏิจจสมุปบาท พระศาสดาบอกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคตนะ นั้นถ้าโยมรู้จักปฏิจจสมุปบาทนั่นนะโยมกำลังเห็นธรรมะและโยมกำลังเห็นพระศาสดาแล้ว เมื่อโยมรู้ปฏิจจสมุปบาทโยมจะเห็นว่า พระศาสดาของเราเนี่ย ไม่ได้บอกความเป็นตัวตนในปฏิจจสมุปบาทเลย นะ มีคนถาม พระศาสดาว่า ใครเป็นคนยึด ใครเป็นคนอยาก ใครเป็นคนรู้สึกชอบไม่ชอบใครเป็นคนรู้สึกสัมผัส พระเจ้าบอกไม่มีผิดหมดนะครับผิดมาตั้งแต่คำถาม คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่าความยึดเกิดจากอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีความอยากจึงมีความยึด อย่างนี้ และมีคนถามต่อว่าแล้วใครเป็นผู้อยากพระเจ้าบอกผู้อยากไม่มี นะ คำถามที่ถูกต้องถามว่าความอยากเกิดจากอะไรคำตอบที่ถูกคือเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีธรรมชาตินี้คือพอใจความอยากจึงมีเพราะมีธรรมชาตินี้คือความอยากความยึดจึงมี อย่างนี้ นั่นแสดงว่า ในธรรมะชั้นลึกแล้วเนี่ย ไม่ให้เราเห็นถึงความเป็นบุคคลตัวตนเราเขาเลย นะ ถ้าเราเห็นได้อย่างนี้ นะนั่นคือ ไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรม นะผู้ทำกรรมก็ไม่มีผู้รับกรรมก็ไม่มีนะ ทั้งผู้ทำกรรมทั้งผู้รับกรรมก็ตกอยู่ภายใต้อวิชชาเข้าใจผิดกันหมดคิดว่าเป็นตัวเราของเรา ผัสสะเป็นของใครผู้เจ้าบอกไม่มีของใคร ลูกตาเป็นของใครจมูกหูเป็นของใครไม่มีนะกายนี้เป็นของใครไม่ใช่ของใคร พระศาสดาบอกว่ากายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น กรรมเก่าคือกายนี้ อันบุคคลพึงเห็นว่าเป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นปัจจัยแปลว่าเหตุมันมีเหตุปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่มีปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้นเป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ นี่คือสัจจะความจริงของกายเพราะนั้นกายนี้ไม่ใช่ของใครจึงไม่มีจริงๆแล้วไม่มีใครทำกรรมไม่มีใครรับกรรม กรรมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วจะดับไป